สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านนาป่าไร่นะครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งสวนแตงครับ อัปเดตสวนแตง อัปเดตสวนแตงกันครับ หลังจากที่เฮาหยอดเมล็ดนะครับ หยอดเมล็ดไปเทสเบิ่งซื่อๆนะครับ ว่าห้าแถวมันสิเกิดจักเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าในช่วงฤดูฝนนี่เขาว่าบ่แนะนำให้หยอดเมล็ดนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อย ความชื้นมันหลาย บ่เฮ็ดให้เม็ดมันเกิดนะครับ เม็ดมันเน่านะครับ เขาก็พบปัญหาอีหลีครับ หยอดไปทั้งเบิด 80 ต้นนะครับ ในแถวหนึ่งอะมี 80 ต้นนะครับ เกิดอยู่ 10 ต้นนะครับ บ่ถึง 10% นะครับ 10% นี่มันเกิด ยังไงพี่น้องเบิ่งนะครับ แถวนี้ครับ หยอดแถวนี้ไป 80 ต้นครับ เกิด 10 ต้นครับ ต้นเกิดก็ใหญ่ครับ ต้นเกิดก็ใหญ่ครับ เบิ่งแตงเฮาครับ มีหนวดแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดค้างมันอยู่ครับ มีหนวดแล้วบ่ทันได้เฮ็ดค้าง แผนงานของเฮามื้อนี้ก็คือเฮ็ดค้างมันแล้วนะครับ ห้าแถวนะครับ หกแถวนะครับ เฮ็ดค้างมันแล้วหกแถว แถวละ 20 ท่อน แถวละ 20 ท่อน ประมาณ 120 หลักนะครับ ที่หายไปโดนนะครับ งูกัดนำแน่นะครับ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ไปหาตัดไม้ค้างครับ ไม้ไผ่ครับ โอ้ ตัดยากครับ ยามนี้บ่คือยามแล้งนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผนไปเพาะต้นกล้าไว้นะครับ ทั้งหมด เพาะต้นกล้าไว้นะครับ ทั้งหมด 2,200 ต้นนะครับ ที่จริงมันต้องใส่ 3,300 3,200 ต้นนะครับ แต่ว่าถาดเพาะเฮามี 2,200 ต้นนะครับ เพาะแล้วก็เอามาปักชำนะครับ เอามาลงหลุมนะครับ ปรากฏว่าการงอกของมัน การเกิดของมันนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ 95% นะครับ งอกทุกต้นนะครับ ก็มีต้นตายอยู่ต้นหนึ่งสองต้น เกิดจากทนสภาวะฝนแดดนะครับ เฮ็ดให้ใบมันเหี่ยว ให้รากมันเน่านะครับ ที่เหลือก็เกิดดีนะครับ ที่เหลือก็เกิดดี เหลืออยู่ 1,000 ต้นนะครับ เหลืออยู่ 1,000 ต้น บ่ทันได้ปลูกนะครับ เหลืออยู่แถวทางพุ้น พาเบิ่ง ครับ โอ้ น้องหมามาควัดนะครับ น้องหมามาควัดผ้า ขาดหมดครับ การให้น้ำเขาก็ให้น้ำนะครับ จะให้น้ำช่วงหลัง 10 โมงนะครับบ่หลัง 10 โมงก็จะเป็นบ่าย 4 โมงนะครับ แล้วแต่ถ้าช่วงฝนตกนี่ก็บ่ให้น้ำครับเบิ่งครับ ทนสภาวะแดดบ่ได้ครับ มันร้อนครับ ใบมันก็เลยไหม้ครับ บางต้นก็ตาย บางต้นก็รอดครับ ใบใหม่ไปนี่เสี้ยวหนึ่งครับ ต้นก็รอด ตัวนี้ก็น่าจะบ่รอดครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้น่าจะบ่รอด ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดนะครับ อยู่ที่เกิน 90% นะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ส่วนนี้เขาก็ปลูกทั้งเบิด 3,200 ต้นนะครับ 1 ไร่กับ 2 งานนะในพื้นที่เพาะปลูกนะครับทั้งหมด 40 กว่าแถวมันบ่พอตลาดครับ ตลาดแม่นลำไยว่าจะมาเอาตลาดนิคมก็มาเอาไปก่อนนะครับ ทะเลาะกัน ว่าเขาบอกว่ามีสัจจะอีกครับเว้าว่าเป็นเว้าว่าสิให้เขาก็บ่ให้จักไดครับ แตงมันบ่พอกันครับ เก็บแล้วมันบ่พอขายนะครับ ก็เลยขยายพื้นที่ในการปลูกอีกนะครับกับอีกปัญหาหนึ่งที่เขาเจอนะครับ เป็นเรื่องของแตงบางช่วงมันบ่เป็นราคาครับพี่น้องแตงบางช่วงมันว่ามันบ่เป็นราคานะครับ ราคามันตกลงมาที่60 บาท ซึ่งมันบ่พอทุนนะครับเขาก็นำแตงมาแปรรูปนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำวิจัยอยู่นะครับ ว่าผลิตภัณฑ์นี่มันมีผลเสียอย่างใดนะครับ มีผลดีอย่างใดนะครับเขากำลังจะปลูกเป็นแบบพืชปลอดสารนะครับ อาจจะมีหนอนมายามมื้อเช้าเขาก็มาไล่เก็บหนอนออกจากต้นนะครับ มันจะมีหนอนเพราะว่าเขาใส่สารพิษยาฆ่าแมลงไป ประเด็นคือมันตายอยู่ครับมื้อนี้บ่พอ2 มื้อครับพอฝนตกมามันก็หนอนก็มาขี้ที่เก่าครับก็มากินใบไม้ใบหยังเฮาคือเก่าครับเห็นบ่โตเป็นๆเลยครับเฮาก็ลงมาเก็บออกครับ มาไล่เก็บออกเสมอนะครับก็สิพยายามบ่ใส่สารพิษสารเคมีนะครับ ใส่เวลาหดกะหดน้ำหมักครับน้ำหมักขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวนะครับน้ำหมักขี้ค้างคาวนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติของแตงให้มันหวานนะครับ ส่วนปุ๋ยเนี่ยเราใส่หน่อยครับ ไร่หนึ่งสิใส่อยู่สอบหนึ่งครับ ใส่ไร่หนึ่งสอบหนึ่ง ใส่ช่วงแรกๆนะครับ ใส่ช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่กินแตงของเฮาแล้วบ่ต้องห่วงนะครับ ว่าเป็นแตงที่ มีสารพิษสารเคมีหรือบ่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ฝากพี่ฝากน้องแหน่นะครับ ไผสิ สั่งซื้อไปกินนะครับ เพราะว่า น้ำแตงกวาสกัดเย็นนี่ มันซ่อยในเรื่องของ ลดเบาหวานนะครับ ความดันนะครับ ซ่อยลดน้ำหนัก นะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้ บ่ค่อยหิวข้าวนะครับ เฮ็ดให้เฮาลดน้ำหนักได้ดีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ที่เฮากำลังเบิ่งอยู่ว่า เวลาที่เฮา เฮ็ด สกัดเย็นไปแล้วเนี่ยครับ มันได้โดนปานใดนะครับ กำลังสิ คุยกับทีมวิจัย แล้วก็คุยกับ อย. อยู่นะครับ ว่าเฮาสิแก้ปัญหา เรื่องนี้จั่งใดนะครับ อาจจะ ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ อีกเดือนหนึ่ง จั่งสิขอ อย. ได้นะครับ แต่ว่าก็ตัวนี้ก็ให้พี่ให้น้อง เดี๋ยวจะ อัดเทสตลาดก่อนนะครับ ลองตลาดเบิ่งว่า มันสิขายดีบ่ แล้วก็ เป็นที่ต้องการของตลาดบ่นะครับ ส่วนกำไร หรือว่ายอดขายเนี่ย เฮาก็จะมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปนะครับ สวัสดีครับ